เทศกาลเข้าสู่ธรรม สี่สิบ วันหนทางสู่กางเขน หัวข้อ ภูเขาที่อยู่ตรงหน้า พระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงแปด
ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากไหน ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์จะไม่ทรงให้เท้าของท่านสะดุดล้ม พระองค์ผู้ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มหลับไป ดูเถิด พระองค์ผู้ทรงอารักขาอิสราเอล จะไม่ทรงหลับสนิทหรือนิทรา พระยาเวห์ทรงเป็นผู้อารักขาท่าน พระยาเวห์ทรงเป็นร่มเงาที่ขวามือของท่าน ดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวัน หรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืน พระยาเวห์จะทรงอารักขาท่านให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้น พระองค์จะทรงอารักขาชีวิตของท่าน พระยาเวห์จะทรงอารักขาการเข้าออกของท่าน ตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจ
สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นบทเพลงที่ชนชาติอิสราเอลร้องในขณะที่เดินทางไปยังพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม เพื่อนมัสการพระเจ้าประจำปี เส้นทางที่พวกเขากำลังเดินไปนั้น อาจไม่ใช่เส้นทางที่สะดวกสบายเหมือนปัจจุบัน ไม่มียานพาหนะที่จะอำนวยความสะดวก มองไปทางซ้าย มองไปทางขวา ก็มีแต่ยอดเขาสูง สภาพอากาศทั้งร้อนและหนาวในเวลากลางคืน และในระหว่างทางอาจมีอันตรายเกิดขึ้นได้ แต่ในระหว่างทางที่ยาวไกลและไร้ซึ่งความปลอดภัย ชนชาติอิสราเอลได้ร้องเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อหนุนใจกันและกันว่า ผู้เดียวที่เป็นความอุปถัมภ์ เป็นผู้อารักขา เป็นกำลังตลอดการเดินทางของพวกเขา คือพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์จะเป็นผู้ปกป้องดูแลทั้งกลางวันและกลางคืน พระเจ้าจะอารักขาชนชาติอิสราเอลตลอดเส้นทางที่เดินไปจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ดังนั้นความมั่นคงและความปลอดภัยของพวกเขาจึงอยู่ที่พระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ ผู้ที่อุปถัมภ์ชีวิตของเขาไว้ แล้วสำหรับเราที่เชื่อในพระเจ้า ความอุปถัมภ์ของเราอยู่ที่ไหน บนเส้นทางชีวิตของเราอาจมีหลายสถานการณ์ที่เมื่อมองดูแล้วเป็นเหมือนภูเขาใหญ่ ทำให้เรารู้สึกกลัว ไม่ปลอดภัย เหนื่อยที่จะเดินข้ามผ่าน ภูเขาที่อยู่ตรงหน้า อาจเป็นภูเขาการทำงาน ภูเขาสุขภาพ ภูเขาทางการเรียน ภูเขาทางการเงิน ภูเขาความสัมพันธ์ หรือภูเขาอีกมากมายที่สูงใหญ่สำหรับเรา แต่ไม่ว่าภูเขานั้นจะสูงแค่ไหน ให้เราบอกกับตัวเองด้วยความมั่นใจว่า พระเจ้าเป็นความอุปถัมภ์ของเรา พระเจ้าจะนำเราก้าวข้ามภูเขาที่อยู่ตรงหน้าของเรา พระเจ้าจะดูแลอารักขาชีวิตของเรา และทรงเป็นที่ลี้ภัย และเป็นกำลังของเรา เวลาที่เราต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ ไม่มีที่ไหนปลอดภัยเท่ากับการเข้าไปลี้ภัยอยู่ในพระเจ้า เพราะฉะนั้นไม่ว่าภูเขานั้นจะสูงใหญ่แค่ไหน ให้เราบอกกับตัวเองด้วยความมั่นใจว่า พระเจ้าเป็นความอุปถัมภ์ของเรา หัวข้ออธิษฐานเผื่อ อธิษฐานเผื่อสถานการณ์ ปัญหาต่างๆที่เรากำลังเผชิญอยู่ ให้เราที่จะเข้าไปลี้ภัยในพระเจ้า
เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือมาจากที่ใด ความช่วยเหลือของข้ามาจากพระเจ้าของข้า ผู้ทรงสร้างฟ้าและสวรรค์แผ่นดินโลกและสรรพสิ่ง พระองค์ไม่ทิ้งให้ข้าสะดุดและล้มลง พระองค์ผู้อารักขาจะไม่เคลิ้มหลับไม่ทอดทิ้งไป พระองค์ผู้อารักขาทรงเป็นร่มเงาที่อยู่ไม่ไกล พระองค์ผู้อารักขาในทุกหนทางที่ข้าเดินไป และความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือมาจากที่ใด ความช่วยเหลือของข้ามาจากพระเจ้าของข้า ผู้ทรงสร้างฟ้าและสวรรค์แผ่นดินโลกและสรรพสิ่ง พระองค์ไม่ทิ้งให้ข้าสะดุดและล้มลง พระองค์ผู้อารักขาจะไม่เคลิ้มหลับไม่ทอดทิ้งไป พระองค์ผู้อารักขาทรงเป็นร่มเงาที่อยู่ไม่ไกล พ ระองค์ผู้อารักขาในทุกหนทางที่ข้าเดินไป และความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว พระองค์ผู้อารักขาที่ไม่เคลิ้มหลับไม่ทอดทิ้งไป พระองค์ผู้อารักขาทรงเป็นร่มเงาที่อยู่ไม่ไกล พระองค์ผู้อารักขาในทุกหนทางที่ข้าเดินไป และความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว ความช่วยเหลือของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว เพราะความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว